Hobby Bear
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจ ที่ผมเล่น คุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าหลายๆคนถามผมมาเยอะมากว่าพี่จะเอามารีวิวไหม ผมก็ตอบไปว่าไม่เอามาไม่ชอบมันไม่สุดนู่นนี่นั่น สุดท้ายครับ พอไปเจอตัวจริง พอไปเจอหน้างานก็ ต้องเอามันมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ ใช่แล้วครับ นั่นก็คือ ตันตันตัน Transformer Optimus จากค่าย Yolopark ครับ <laughs> ฉันเอามาแล้วล่ะ <laughs> ฉันไปสอยมาแล้วนะ <laughs> เห็นถามกันจังเลยครับ เอามาต่อให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ตอนแรกก็ปฏิเสธเสียงแข็งนะครับ <laughs> ว่าไม่เอามาไม่เอามา สุดท้ายพอไปเจอหน้างานก็ใจอ่อนนะครับ ก็เอาจริงๆ แผงมันยิบย่อยมากเลยนะ ผมแอบขี้เกียจนะครับ สารภาพตามตรง แล้วก็อย่างที่บอกไปนะ คือผมชอบงาน Optimus ที่เป็นของญี่ปุ่น ก็คือเวลาเกาะอ่ะมันจะคลุมหมดเลยใช่ไหมเนี่ยแต่อย่างเงี้ยคือมันจะเห็นแบบกลไกเห็นอะไรอยู่อย่างเงี้ย ผมก็คิดว่ามันเหมือนหุ่นประกอบไม่เสร็จนะ แต่ว่าจริงๆก็คือว่าฝรั่งเขาทำออกมาให้มันสมจริงนะครับ ไหนๆก็เอามาแล้ว ก็เอามาประกอบเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ <laughs> ถอนหายใจ <laughs> คือมันแผงมันเยอะขี้เกียจนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเปิดกล่อง Yolopark กล่องนี้ ดูงานดูพลาสติกข้างในกันดีกว่านะครับว่า Optimus Prime ตัวนี้พลาสติกตัวงานเป็นยังไงไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะมาเปิดกล่อง Optimus Prime จากค่าย Yolopark ตัวนี้นะครับ เรามาดูด้านหลังกันก่อนเลยนี่ ด้านหลังนะครับเขาก็จะบอกว่าตัวน้องทำอะไรได้บ้างประกอบเสร็จแล้วตัวน้องเป็นยังไง แล้วก็ตัวหน้าอกสามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็จุดขยับเป็นยังไงนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละ มาเปิดกันเลยชื่อเปิดยังไงนี้ อ๋ออย่างนี้ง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 ี้เปิดนะฮะต้องเอาน้องนอนนะ แล้วก็เปิดชืบโอ้ นี่เปิดออกมานะ เราก็จะเจอตาโอโตบอทก่อนเลย เอ้ยสวย ชอบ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  มาแล้วเราก็เปิดตาโอโตบอทโอ้โห แกดูแผง เยอะมากคือมันแน่นแน่นเต็มกล่องเลยอะ ฉันต้องวางยังไงนี้เอาวางอย่างนี้แล้วกัน นี่ มา ดูจากถุงแรกก่อนเลยนะครับโอ้ คือแผงอ่ะมันจะรวมกันอยู่ในถุงนะผมไม่แกะถุงให้ดูแล้วกันนะครับเราดูคร่าวๆไปแล้วกันนะเพราะว่าถ้าแกะแล้วอ่ะมันไม่มีที่วางแน่นอน นี่ถุงนี้นะครับเขาก็จะแยกเป็นแผงสีแดงทั้งหมดเลยมารวมอยู่ในถุงนี้นะในส่วนของแผงสีแดงบางคนเขาก็ว่าสีมันตุ่นไปบางคนเขาก็ว่าสีมันจืดไปแต่โดยส่วนตัวผมว่าผมโอเคกับสีนี้นะครับ นี่เพราะว่าในออ t ติมัสในหนังอะสีแดงของเขาไม่ได้แดงแป๊ดนะครับสีเขาจะแดงแบบดอกกุหลาบนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็มีชิ้นส่วนนี่ที่ ลงตาสัญลักษณ์โอโตบอทมาให้เลยนี่ ตัวพลาสติกสวยครับดีครับตัวงานมีรายละเอียดมี detail เยอะเลยนะครับ นี่อันนี้คือแผงสีแดงนะครับถุงถัดมาโอ้ เฮ้ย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  โห ถุงนี้มีทั้งหมด3แผงนะครับ มีทั้งหมด3แผงนะเป็นแผงที่ชุบสีเงินทั้งหมดเลย นี่ หูอลามเลยอะแล้วก็มีแผงมีบางชิ้นที่เขาลงสีมาให้แล้วนะครับนี่ เนี่ยก็ยังเป็นชิ้นนี้เห็นไหมเขาจะลงสีมาให้ด้านนี้ก็จะมีชิ้นนี้ที่ลงสีขาวมาให้นี่ บอกเลยว่าดีนะครับชุบมาให้อย่างดีนะครับชุบมาให้อย่างดีนะ ตัวงานใช้ได้ครับมีรายละเอียดมี detail นะครับแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะแค่ตัดประกอบก็จบแล้วนะครับสำหรับ Optimus ตัวนี้นะ แล้วที่สำคัญเขาใส่ใจกว่านั้นอีกเห็นไหมถุงนี้แต่ละแผงจะไม่มีถุงข้างในนะแต่ถุงนี้มันเป็นแผงชุบใช่ไหมกลัวสีเงินลอกใช่ไหมเขามีถุงข้างในแต่ละแผงให้อีก Yolopark ใส่ใจนะครับ Yolopark ใส่ใจนะ มาเจอกับแผงสีเทาครับนี่ ถุงนี้มีทั้งหมด1 2 3 4 แผงนะครับก็น่าจะเป็นในส่วนโครงด้านในของตัว Optimus นะครับนี่ดูอย่างชิ้นนี้เห็นไหมรายละเอียด detail แบบ จุกๆอ่ะจัดเต็มมากๆเลยนะครับชิ้นส่วนเนี่ย ไล่ทุกขนาดเลยนะมีแบบเล็กจิ๋วเห็นไหมเล็กๆอยู่ตรงนี้นะไปจนถึงชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับก็มันก็ผสมปนเปกันไปนะครับสำหรับตัวงานพลาสติกของ Yolopark นะครับชิ้นส่วนก็ทำใจก็ชิ้นส่วนเล็กๆก็ระวังกระเด็นหายนะครับบอกใครเหรอบอกผมเองนี่แหละผมชอบทำกระเด็นหายนะ ถุงถัดมา ถุงนี้ก็เป็นแผงสีดำนะครับสีดำเทาๆสีดำแหละสีดำ ก็จะเป็นในส่วนของปืนนี่เห็นปืนป่ะชิ้นเบ้อเร่อเลยเห็นไหมเทียบกับมือผมแล้วก็ตรงนี้จะมีขวานขวานก็ชิ้นใหญ่มากนะฮะ แล้วก็ในส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นในแผงของแผงโครงด้านในของตัว Optimus อยู่นะครับ นี่แค่หลุมเดียวนะจะเต็มโต๊ะแล้ววะ ถุงถัดมา ถุงนี้โอ้ถุงนี้มียางรถนะครับมียางรถยนต์ มีข้อต่อที่เป็นเหล็กนี่อยู่นี่นะมีข้อต่อที่เป็นเหล็กนะฮะไม่รู้เป็นส่วนไหนแล้วก็เหมือนมีลวดสปริงอยู่ตรงนี้นะนี่โอ้ดูดีๆเลยนะครับสำหรับลวดสปริงนะมันมาเล็กมากนี่มาเล็กมากนะครับแล้วก็แผงสีเทาอันนี้เป็นข้อต่อนะครับเป็นจอยนะ แผงด้านหลังก็จะเป็นข้อต่ออีกเหมือนกันแล้วก็จะมีแผงใสที่เป็นหน้าอกนะครับแล้วก็แผงสีฟ้าไม่รู้เป็นอะไรนะในส่วนของแผงสีฟ้านะครับ มา ถุงถัดมา แผงนี้ก็เป็นแผงสีดำอีกเหมือนกันก็น่าจะเป็นโครงด้านในของตัว Optimus นะครับ นี่ บอกเลยว่าชิ้นใหญ่ก็มีชิ้นเล็กก็มานะฮะยิบย่อยกันไปนะครับ มาโอ้อันนี้เป็นในส่วนเกราะสีน้ำเงินนะเฮ้ยสีน้ำเงินมาดีสีน้ำเงินมาสวยไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะ มันก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆมันๆหน่อยอ่ะดู ตัวงานดีครับตัวงานสวยนะใช้ได้นะครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้มาถุงสุดท้าย นี่ถุงนี้ก็ยังเป็นโครงด้านในของตัว Optimus อยู่เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมล้นโต๊ะแล้วผมถึงไม่แกะนะฮะเพราะว่าถ้าแกะเนี่ยล้นโต๊ะแน่ๆนี่ ขออนุญาตเอาเก็บลงข้างในดีกว่า เก็บกลับลงหลุมนะฮะเพราะมีความรู้สึกว่า อาจจะไม่มีพื้นที่พอในการรีวิวต่อไปนะครับก็เก็บครับเก็บลงถุงไปก่อนเสียเวลานิดนึงเก็บลงกล่องแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ อึ๊บ จึง เรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นคู่มืออะไรหลุดออกมาอ๋อ เฮ้ยเขามีไม่รู้ว่าเป็นสติกเกอร์หรือเป็น decal นะครับแต่มารูปทรงเนี้ยน่าจะเป็น decal แหละมีกระดาษขาวๆหุ้มเนี่ยนี่ ให้มาอีกนะครับน้อยๆ1อันนะแล้วก็อันนี้เป็นคู่มือการประกอบนะครับหน้าเล่มก็จะเป็นรูป Optimus นะครับด้านหลังก็จะเป็นตาโอตบอดนี่ มา นี่โอ้เปิดออกมาก็ ครับก็จะคล้ายๆกับหลังกล่องนะฮะโชว์ความสามารถของตัว Optimus นะครับประกอบเสร็จแล้วน้อง Optimus ก็จะเป็นแบบนี้นี่เป็นแบบนี้ แล้วก็มีจุดขยับเปิดหน้าอกได้บลาบลาบลา มานับแผงกันดีกว่าเดี๋ยวนะ โอ้ โอ้โห1 2 3 4 5 5หน้าแผงอ่ะมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31แผง32 33 34 35 36 37แผงจำไว้นะ37แผงนะครับ37แผงนะ ข้อต่อ A ข้อต่อ B ข้อต่อ C เป็นข้อต่อเหล็กนะครับที่เอาให้ดูนะแล้วก็มียาง4เส้นแล้วก็ลวดสปริงนะครับลวดสปริงนะ2อันนะครับแล้วก็ตัวนี้ นี่ แล้วฉันไปเอามาจากไหนวะมีทั้งหมด50กว่าแผงเนี่ย <laughs> มีทั้งหมด37แผงนะครับสำหรับ Optimus Prime จากค่าย Yolopark ตัวนี้นะ ขั้นตอนการประกอบใส่ใจครับนี่บอกด้วยว่าตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าส่วนหัวใช้แผงอะไรประกอบบ้าง อันนี้ดีอันนี้ดีนะฮะแล้วก็ ขั้นตอนการประกอบเนี่ยสบายตาก็คือมันเป็นแบบอย่างเงี้ย เป็นแบบจอใหญ่ๆช่องใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆเลยนะ ไม่ต้องเพ่งไม่ต้องเล็งให้ปวดตานะครับ ก็ ขั้นตอนการประกอบก็บอกแบบชิ้นใหญ่ๆนะฮะแต่ก็พอเนี่ยอย่างส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มยิบย่อยแล้วนี่ เห็นไหม ค่อนข้างที่จะมาแบบยิบย่อยนะครับ นี่ก็คู่มือเขาก็มีบอกนะว่าต้องทำยังไงบ้างต้องอะไรยังไงนะครับก็ดูคู่มือดีๆในการประกอบแล้วกันนะครับบอกเลยว่า Optimus Prime ตัวนี้ชิ้นส่วนเนี่ยมีตั้งแต่เล็กจิ๋วไปจนชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับก็ ระวังเรื่องกระเด็นหลุดหายหน่อยก็แล้วกันนะครับ พอดูไปแล้วเริ่มเหนื่อยใจ <laughs> ฉันขี้เกียจประกอบอ่ะ37แผงเองท่องไว้37แผงก็เดี๋ยว ดูแล้วเนี่ยการประกอบก็ ไม่น่าจะยุ่งยากนะครับไม่น่าจะยุ่งยากเนี่ยลิ้นพันไม่น่าจะยุ่งยากนะครับน่าจะยิบย่อยในส่วนของตัวพอเริ่มมาแขนมาขาละเริ่มไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราลองไม่ใช่ลองสิเดี๋ยวผมไปประกอบทั้งหมดทั้งมวลนี้แหละ ให้เสร็จแล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า ผมใช้เวลาไปทั้งหมดกี่วันในการประกอบ Optimus Prime จากค่าย Yolopark ตัวนี้นะ <laughs> โอ้ย แอบเหนื่อยนะครับเห็นแผงเห็นงานเห็นชิ้นส่วนละแอบเหนื่อยแต่ก็อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่าใช้เวลากี่วันและเมื่อประกอบเสร็จแล้ว Optimus prime ตัวนี้จะเป็นยังไง ไปประกอบกันเลยครับ ตาตาดาตาแดนแล้วผมก็ประกอบ Optimus Prime จากค่าย Yolopark เสร็จแล้วนะครับ <laughs> ทั้งเหนื่อยทั้งเพลียนะครับบอกเลยกับตัวนี้นะต้องขอบอกเลยนะครับผมใช้เวลาต่อเจ้าตัวนี้อยู่ประมาณ20 ชั่วโมงบวกบวกบวกนะครับก็น่าจะใช้เวลาไปประมาณ 3-4 วันนะครับ ไม่สามารถ speed build ได้สำหรับตัวนี้บอกเลย จุดแรกที่ทำให้เราไม่สามารถ speed build ตัวงานนี้ได้เนี่ยเนื่องจากคู่มืออีหยังว้ามากๆนะครับคือ อย่างการประกอบแขนเนี่ยถ้าประกอบไปแล้วข้างหนึ่งเรายังพอจะเดาอีกข้างหนึ่งได้ แต่ช่วงตัวเป็นอะไรที่ไม่ได้เลยต้องคอยดูคู่มืออย่างดีอย่างละเอียดนะครับซึ่งบางทีเนี่ยยกตัวอย่างนะครับคือเขาให้เกี่ยวแบบนี้แทนที่จะหันให้เราดูว่าไม่เกี่ยวแบบนี้นะไม่เขาหันแบบนี้ หรือไม่ก็บอกว่าชิ้นนี้ประกอบเข้าไปแบบนี้นะแทนที่จะหันชิ้นที่ประกอบเสร็จแล้วให้เราดูไม่กลับกลายเป็นหันอีกด้านหนึ่งให้เราดูแบบนี้นะครับซึ่งเราจะต้องใช้จินตนาการสูงมากในการประกอบ Optimus Prime ตัวนี้ จุดที่ควรระวังมีทุกจุดเลยครับชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนเป็นชิ้นส่วนเล็กบางชิ้นส่วนเป็นชิ้นส่วนบางๆนะครับถามว่าผมทำหักไหมมีบ้างครับมีทำหักบ้างแต่ก็ซ่อมได้ด้วยกาวนะครับโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ตัวชิ้นงานเนี่ยจุดที่มันบอกว่ามันเปราะมันหักง่ายเนี่ยมันสามารถที่จะซ่อมได้ง่ายนะครับก็ซ่อมไปไม่เห็นรอยกาวนะครับ โดยรวม Optimus ตัวนี้ ถือว่าเป็นงานหินจริงๆนะคือไม่ได้หินที่การประกอบแต่หินที่คู่มือนะครับอีกจุดหนึ่งในแผง runner เนี่ยมันก็จะมีบางชิ้นที่ undergrade แล้วก็บางชิ้นที่ไม่ undergrade มานะครับดูดีๆชิ้นที่ undergrade เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับเราเก็บงานไม่เรียบร้อยบางจุดประกอบไม่ได้ประกอบไม่ลงล็อกนะบอกเลยตรงนี้ต้องเก็บงานให้เรียบร้อยจริงๆเหลือนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้นะครับสำหรับงาน Yolopark เนี่ยต้องเก็บให้เนียบให้เรียบเลยนะครับต้องคอยมานั่งเอานิ้วลูดเลยอะผมต้องคอยเอานิ้วมาลูดว่าโอเคเรียบไหมโอเคเรียบแล้วถึงประกอบนะครับตอนที่ไลฟ์สดเนี่ยใครได้ดูตอนประกอบส่วนหัวเนี่ยผมรู้แล้วที่ผมประกอบไม่ลงเพราะว่าผมเก็บงานส่วนหัวไม่เรียบผมเลยต้องรื้อมาเก็บงานใหม่พอเก็บชิ้นนั้นเสร็จเรียบ ลงล็อกทุกจุดเลย แล้วก็มีบางส่วนที่ผมประกอบ รีบๆแหละแล้วก็ไม่ได้เก็บงานให้เรียบร้อยจุดนั้นก็ประกอบไม่ลงล็อกครับแต่ถ้าเรา มีสติดูย้อนย้อนย้อนไปแล้วค่อยๆรื้อนะครับก็มานั่งเก็บงานเตือนเลยสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วแต่ยังไม่ได้ประกอบนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยเช็คดูดีๆมี undergate หรือเปล่าไอชิ้น undergate นี่แหละที่ทำให้เรามีปัญหานะครับ สำหรับผม MPV ของงานนี้ผมยกให้อันนี้เลย <laughs> หรือเยอะมากหรือประกอบหรือถอดหรืออะไรเนี่ยเยอะมากผมใช้อันนี้ช่วยครับตัวงานไม่เป็นรอยตัวงานไม่เสียหายด้วยนะครับบอกเลย100 บาทซื้อมาเก็บไว้เหอะอันนี้ดีจริงอะไรจริงนะครับสำหรับ Optimus Prime ตัวนี้ สูงจากเท้าโอ้โห ถึงที่30 เซน ประมาณ 32-33 เซนนะครับตัวสูงมากใหญ่มากบิ๊กเบิ้มมากน้ำหนักไม่หนักมากนะครับจุดขยับเนี่ยขยับได้เยอะนะขยับได้ดีเลยนี่แขนขยับได้ขนาดนี้ ขาก็งอได้2จังหวะนะครับแต่อีกจังหวะหนึ่งเนี่ยผมโอ้ยเสียว ต้องกดนิดนึงนะฮะก็จะงอได้ประมาณขนาดนี้ โอ้ยเสียวบอกเลยว่าเสียวจริงอะไรจริงนะประกอบเองอะไรเองแต่ก็เสียวนะครับสำหรับจุดขยับนะครับเพราะว่าเอาจริงๆนะบางจุดมันเป็นเดือยชิ้นบางๆเองอะ แล้วก็เป็นหลายๆชิ้นมาประกอบรวมๆๆๆกันน่ะ ไม่รู้เลยว่าถ้าหักหรือมีปัญหาเนี่ยไม่รู้จะแก้จากจุดไหนก่อนเลยนะ แนะนำนะครับใครที่ซื้อตัวนี้ไป อย่าเน้นขยับมาก <laughs> เพราะเวลามีปัญหาหรือมีอะไรแล้วเนี่ยเราจะแก้ปัญหากันไม่ถูกนะครับตัวงานจัดว่าดีครับก็สวยครับ คือในความยิบย่อยเนี่ยก็ ไม่รู้จะยิบย่อยไปไหนนะแต่ก็พอประกอบเสร็จโดยรวมออกมาจัดว่าดีจัดว่าสวยนะครับ นี่ขาก็จะงอประมาณนี้นะฮะนี่2จังหวะ ก็จะงอได้แบบนี้นะครับ น้องก็จะงอได้2จังหวะนะฮะก็ อึ๊บบางจุดมันก็ติดนู่นติดนี่ติดนั่นนะฮะเพราะว่าด้วยความที่เขายิบย่อยก็จะมีส่วนนู้นส่วนนี้ส่วนนั้นนะครับแล้วก็นิ้วเนี่ยก็ขยับได้นะครับแต่เวลาขยับระวังระวังหน่อยนะฮะข้อนิ้วมันชอบหลุดนะแล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเวลาหลุดเนี่ย มันจะหาไม่เจอเนี่ยอย่างของผมเนี่ยปลายนิ้วเนี่ยหลุดไปทีนึงโอ้โหรื้อทั้งบ้านกว่าจะหาเจอ แต่ก็หาเจอนะครับถ้าหาไม่เจอนี่ก็งานเข้าอีกเหมือนกันนะครับก็จัดว่าดีครับสำหรับ Optimus Prime จากค่าย Yolopark ตัวนี้นะ ประกอบเสร็จหมดทุกชิ้น ในแผงจะเหลือ2ชิ้นนะครับนี่ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวล้ม จะเหลือ2ชิ้นนี้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกประกอบชิ้นไหนนะก็คือชิ้นนี้มันจะเป็นชิ้นส่วนตรงนี้ครับ ตรงรองตรงข้อต่อระหว่างแขนกับตัวนะครับก็มันจะมีเต็มวงกับครึ่งวงแบบนี้ให้เราเลือกนะครับ ผมเลือกใส่แบบเต็มวงนะครับผมเลือกใส่แบบเต็มวงไปนะดังนั้นในแผงที่จะเหลือก็จะเหลือชิ้นส่วนครึ่งวงแบบนี้นะครับ แล้วก็ของที่เขาให้เรามาอีกอันนึงก็เป็นดีคอน้ำนะครับอันนี้เป็นดีคอน้ำนะ นี่แกะออกมาดูแล้วนะครับเป็นดีคอน้ำนะอ่านเพื่อความมั่นใจ แกะให้ดูอีกรอบหนึ่งเลยนี่ ตาแดนเป็นดีคอน้ำครับแบบนี้เลย นี่ ก็ เอาจริงๆก็ สวยครับแต่เหนื่อยกับการประกอบนะของที่เขาให้เรามาอีกอย่างหนึ่งเป็นขวานครับนี่เป็นอาวุธให้ตัวออปติมัสถือนะครับมันก็จะมีเดือยแต่เอาจริงๆผมลองถือแล้วก็จะถือยากนิดนึงมันแอบหนักหัวนะครับเดือยตรงนี้เอาไว้จุ๊บตรงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตรงหลังมือตรงฝ่ามือจุ๊บเข้าไปแบบนี้แล้วตัวออปติมัสจะถือได้นะครับแต่ก็จะถือหนักๆหน่อยนะอีกอันนึงคือปืนครับ นี่ตัวปืนก็จะมีลูกเล่นนะฮะคือดึงไปข้างหลังเนี่ยตัว ข้างบนนี้มันก็จะออกมานะครับแล้วก็เวลาเราจะเอาไป ให้ออปติมัสถือนะครับเราต้องเปิดตัวนี้ออกมาก่อนแล้วก็เอาชิ้นนี้ จะเป็นตัวเอาไว้จุ๊บกับ ฝ่ามือฝ่ามือนะครับแล้วก็ให้ตัวออปติมัสถือนะแต่ถ้าไม่ใช้ก็เก็บครับ พับเก็บเข้าไปตึงแบบนี้ หมดแล้วสำหรับออปติมัสจากค่าย Yolopark ตัวนี้ ในความรู้สึกส่วนตัวถ้าตัดคู่มือทิ้งไปตัวงานประกอบง่ายครับตัวงานประกอบง่ายไม่มีตัดเดือยขวานรูเลย ถ้าคู่มือเขาบอกแบบละเอียดและดีมากกว่านี้ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นโมแห่งปีเลยก็ว่าได้นะครับ ทำให้คู่มือเนี่ยเขาบอกเราไม่ละเอียดและอีอย่างวะทำให้ในการประกอบค่อนข้างที่จะยากนะครับก็ใครที่กำลังหาอยู่หรือดูอยู่ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับออปติมัสตัวนี้เป็นตัวที่คุณจะต้องใช้จินตนาการกับคู่มือค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจับ Optimus prime ตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับกับงาน Optimus Prime จากค่าย Yolopark ตัวนี้สำหรับผมรอโป้ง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 ให้นะครับขอตัดคะแนนกับส่วนของคู่มือที่เอียงว้ามากๆเลยนะครับเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะในส่วนของหน้าอกของตัว Optimus นะครับสามารถเปิดออกโชว์เขาเรียกว่าอะไรอะผมเรียกไม่ถูกแล้วคอ spark คิ้วสักอย่างหนึ่งที่อยู่ตรงหน้าอกของตัว Optimus ได้นะครับ ไม่ได้เปิดให้ดูนะเดี๋ยวตอนถ่ายรูปจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับ Optimus ตัวนี้ เข้ามาเมาส์มอยพูดคุยกันได้นะก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะแต่ถามว่าต่อเสร็จแล้วสวยไหมสวยครับ ไม่ต้องทำสีไม่ต้องทำอะไรเลยคือตั้งโชว์สวยๆได้เลย ครบจบเพียงแค่คุณประกอบและคุณอ่านคู่มือออกแค่นั้นเอง ก็ เป็นอีกโมอีกตัวหนึ่งที่ผมจะจดจำไว้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าสำหรับตัวที่2ของค่ายนี้นะฮะที่จะออกมาเนี่ย จะเอามาประกอบไหมขอคิดดูก่อนนะครับ ขอคิดดูก่อนนะจิวคู่มือแบบนี้เข้าไปแอบเหนื่อยเหมือนกันนะครับ ก็ใครคิดเห็นยังไง เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยละกันนะครับ วันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกันก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ช่วยกดไลค์กันให้เยอะๆหน่อยนะครับ ยิ่งกดไลค์เยอะคลิปมันจะเด้งขึ้นหน้าฟีดเยอะๆนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะ หรือถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ต่อ แชร์ต่อ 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 ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ Hobby Bear ไปละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองนะจันแน่บ๊ายบาย มัมมัมมัม